วันนี้เราจะมาแก้มือกันนะครับนะคราวที่แล้วเจ้าแม่แอมเขาจับไว้แล้วก็จับไว้แล้วก็เฉียดเกือบโดนนะวันนี้เรามีเจ้าแม่คนใหม่มามาล้วงไหให้นะครับเราจะไปล้วงไหกันที่วัดพระธาตุวายโยกันนะครับผมนะไปดูกันว่าวันนี้ เลขจะออกที่ใครครับผมเอาเลขแรกครับเจ้าแม่ลีครับ เจ้าแม่ลีให้ไปแล้วสามตัวคนนี้หมานที่สุดในวงครับผมและเสี่ยงโชคเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นครับผมเชิญเจ้าแม่ตองครับ บอกเลยว่าเจ้าแม่คนนี้จับไปคราวที่แล้วโดนสามตัวเลยเต็ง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  ไปบอกพี่ออมหน่อยว่ามาจับหน่อย เอาไปคืนอันนี้เจ้าแม่ออมนะครับเจ้าแม่ออมความแม่นอยู่ตรงนี้โดนหลังพอดีครับผมสามตัวตรงๆ
มัสตาร์ด เห็นตรงเงา ไม่ใช่มัสตาร์ดเข้ม มันจะมีมัสตาร์ด
มัสตาร์ดแปลว่าอะไร
แปลว่าอร่อย
เหรอ
ความรักเหมือนมาตาดสมาร์ทฮอสเมฮอ
อะไรอ่ะ อะไรวะ
อยู่เฉยๆก็เดินมาพูด
ที่มันอาจจะเป็นภาษาแบบภาษาแบบฝรั่งไงถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานนี่เจได้นะความรักก็เหมือนยโส
ถอน
ฮะ
เราได้ลอตเตอรี่มาจากบ้านงานนะครับเจ้าภาพแจกเมื่อเช้านี้ เฮ้ยเลขเรียงด้วยไหมทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุวายโยนะครับวัดที่มีชื่อเสียงด้านการเสี่ยงโชค นะเราเอาลอตเตอรี่มานี่พอดีแล้วก็เมื่อเช้าเจ้าภาพเขาให้มานะเราก็เลยจะแจกเด็กๆที่นี่เลยแจกก่อนที่จะไปล้วงไหนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราไปล้วงไหกันเดี๋ยวเรามีเจ้าแม่สามคนเอ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่วันนี้มีเจ้าแม่หลิแล้วก็เจ้าแม่ตองนะครับเจ้าแม่ตองเจ้าแม่ตองผมม่วง
เฮ้ยอันนี้เจ้าแม่จริงเลยอ่ะ
เออเจ้าแม่ตองผมม่วงแล้วก็มีเจ้าแม่คนเดิมนะครับวันนี้เอ่อคราวที่แล้วล้วงถูกนะครับล้วงถูกไปโต๊ะเราเอง <laughs> แต่เราจะแจกก่อนเพื่อไม่ให้เด็กๆน้อยใจว่าเฮ้ยทำไมเลขฉันไม่ตรงอะไรเงี้ยก็ดวงใครดวงมันเนาะ อันนี้เหลือตะวันกับครูสองอัน ตับ โอ้ยนี่ของอันนี้ของครูครับอันนี้ของครู ตะวันเบอร์นี้ แอมได้เบอร์อะไร
เจ็ดหก
ตะวันชื่ออะไรวะคือแอมแอมเจ็ดหกครับจิ๋วได้แปดศูนย์ครับผมต้อง เจ็ดเจ็ดนี่ แปดสองครับ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสาม
หกห้าครับ
หกห้า
ยอครับแปดสี่ครับ
ได้แปดสี่ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด
แปดสามครับ
แปดสามครับผมอ่าของครูครูเจ็ดสี่นะของตะวันเจ็ดสองอ่ะเขียนชื่อให้ตะวันหน่อย สวัสดีครับผม
เป็นแฟนเพจ
เดี๋ยวจะไปจกไหครับผม เดี๋ยวไปถ่ายคลิปจกไหกันครับ อ๋อมาจากไหนนะครับ
บางสะเล
บางสะเล
เคยหาเคยหารอบนึงแล้วยกเลิก
อ๋อที่งานยกเลิกเนาะ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับจะเยอะนะครับคนรู้จักจะเยอะยิ่งตอนที่เล่นเนี่ยโอ้โห มีคนทักทายอะไรเพียบเลยตอนที่เล่นแห่รอบพ่อปู่นาคาเมื่อกี้
ดีกับเต้น
ครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับไหเสี่ยงโชคนะครับคราวที่แล้วแอมจับได้สามตัวตรงหมดเลยเดี๋ยวให้เจ้าแม่แอมที่หลังวันนี้วันนี้เอาเจ้าแม่คนแรกมาเจ้าแม่หลีครับเชิญเจ้าแม่หลีจับ สามใบไหละเลข เอาเลขแรกครับเจ้าแม่หลีครับ ไหนครับเอาศูนย์ครับผม เอ้ยได้เอาแอลกอฮอล์มาหรอ ศูนย์หก ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยตก ถ้าหก หกตกต้องเป็น ศูนย์หกและ เก้าครับผม มีศูนย์มีหกมีเก้าครับของสิริครับผมเจ้าแม่หลีให้ไปแล้วสามตัว ต่อไปครับเจ้าแม่คนนี้หมานที่สุดในวงครับผมนะเสี่ยงโชคเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นครับผมเชิญเจ้าแม่ตองครับ ไหนไหนก็ได้ไหนไหนก็ได้เอามาก่อนเลย เราไม่เลี้ยงเลขอยู่แล้ว
สาม
สามครับผม ตัดตัด มีหัวใจด้วยไม่แห้งไม่แห้งหาอยู่หาอยู่ เก้าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจับเลขสิบขึ้นมาได้ด้วยเหรอ มีสามมีเก้าครับมีสามมีเก้า โอ้ต้องเอาไหใหญ่เลยเหรอ นี่คนไหใหญ่ต้องใช้ไหใหญ่ครับผม
ปลาร้าไหปลาร้า
ที่บ้านไหใหญ่โอ้ย หกเฮ้ย เฮ้ยหกเก้ามาว่ะ
หกเก้าเก้าหก
สามหกเก้าสามเก้าหกหกเก้าสาม มีสามมีเก้ามีหกครับผมของเจ้าแม่ตองครับผมอ่ะต่อไปเจ้าแม่คนนี้แม่นสุดนะครับมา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 บอกเลยว่าเจ้าแม่คนนี้จับไปคราวที่แล้วโดนสามตัวเลยอ่ะเชิญครับคุณเจ้าแม่ ตะดำตำตอมตะดำตอมตะดำตำตำเต้นก่อน เต็ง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 โอ้โหไม่ใจเลยเอาไหมห้าสี่สามเต็ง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  ขอสามตัวครับเจ้าแม่แอมครับ ตะดำทองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือหกจะมา
มันก็ไม่ได้มีแค่หกกับเก้าด้วยว่ะมันมีเลขอื่นด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหกหกมาสามคนแล้วครับผมหกมาครับ เฮ้ย
หกหนึ่งหกหนึ่งอะ
หกหนึ่งและ ศูนย์ครับผมโอ้ฉีกจากเพื่อนหน่อยนึง
หกหนึ่งศูนย์
จะได้หกนะมีหนึ่งมีหกมีศูนย์ครับสำหรับเจ้าแม่แอมครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียแถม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 สองตัว ไม่ไปบอกพี่ออมหน่อยว่ามาจับหน่อย เอาไปคืนอันนี้เจ้าแม่ออมนะครับเจ้าแม่ออม
วิทยาลัยเล็ก
ความแม่นนี่ความแม่นอยู่ตรงนี้ ความแม่นอยู่ตรงนี้โดนหลังพอดีครับผมสามตัว สามตัวตรงๆ
อันนี้อันนี้คือสามนะเลขสามมาแล้ว
เลขสามมาแล้ว โดนทูบจี้หลังครับผมไปไหว้พ่อปู่นาคามา
เฮ้ยศูนย์
ศูนย์มาศูนย์มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทำลุ้นๆหน่อยฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย เหมือนคะแนนที่เขาสอบเลย
นี่ติดศูนย์ครับวันนี้ติดศูนย์
เหมือนเกรดเขาที่ได้ที่โรงเรียนเลย
แล้วถ้าเกิดสมมติแบบความเป็นจริงมันมันมีสิทธิ์ลงท้ายศูนย์ศูนย์
ของออมศูนย์ศูนย์ โอเคขอบคุณเจ้าแม่ออมครับพอแล้วเนาะ
อุ้ยนี่ไงเสื้อก็ใบ
วัน วันนี้ไม่มีเจ้าพ่อชายนะเพราะว่า
เจ้าพ่อหมูไหม
เฮ้ย
เจ้าพ่อหมู
เอาไว้งวดหน้าถ้างวดนี้โดนเราขอมาอีกอ่า ถ้างวดนี้มีโดนนะครับมีโดนสักคนเดี๋ยวเรามาอีกเดี๋ยวกูมา
ไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
โดน หน้ารถ
โดรน ย้ายย้ายย้าย
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้เด็กๆได้เดินซื้อของกันสักหน่อยเดี๋ยวแจกเบี้ยเลี้ยงเออมีเบี้ยเลี้ยงให้เบี้ยเลี้ยงให้สี่โมงครึ่งที่รถนะ สี่โมงครึ่งที่รถเหลืออีกยี่สิบกว่านาที
มีความสุขยิ้ม ตรงนี้สุด
มีความสุขจ้า
เฮ้ยลิงกินบ้าง ไม่ค่ะกินมะม่วงมา
ออมได้อะไรกินอ่ะ
ชวนออมกินออม
อย่างเดียว
นั่งลงหน่อย
อ่าพี่กั้งครับวันนี้เราได้กล่องมาครับผมหนึ่งกล่องครับผม จากพี่เม้งนะครับพี่เม้งส่งกล่องมาบอกว่ามี challenge ด้วย
มีกระปุกหนึ่งใบด้านในมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งให้ทายว่าเงินในกระปุกมีจำนวนเงินกี่บาทใครทายถูกรับกระปุกกับเงินไปทั้งหมดหากไม่มีก็ให้คนที่ทายใกล้เคียงที่สุดเป็นผู้ได้รับเงินรางวัล
อ๋อ
วงเล็บบอกใบ้ว่ามีเงินรางวัลให้ทายระหว่างหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมด้วยขนมปลอบใจนะครับพี่เหมิง
พี่เม้งส่งขนมมาด้วยนะครับ
ปู
โอ้โห เดี๋ยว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 มีเหรียญ อ่ามีเหรียญนะมีเหรียญนะแก้มเกตร้อยห้าสิบอ้อมร้อยเจ็ดสิบลิ
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองอ้าวกั้ง
ร้อยเก้าเก้า
ตอง เจ้าแม่ตอง
ร้อยสามสิบ หก
หนึ่งสามหกอ้าวเจ้าแม่จิ๋ว
ร้อยแปดสิบเอ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งเจ้าพ่อพี
หนึ่งสี่หนึ่งครับ
หนึ่งสี่หนึ่งพัดร้อยสี่แปดอ้าวโอ้หนึ่งแปดเก้าโอ้ไม่มีใครทายเหมือนกันสักคนหนึ่งอ่าช้าง
หนึ่งห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดครับ
เพลงหนึ่งแปดแปดและพี่ตะวัน
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่โอ้โหมีเลขในใจกันทุกคน ครูด้วยเหรออ่าเท่าที่เขย่าดูเมื่อกี้ก็น่าจะมีเหรียญอยู่สักหน่อยหนึ่งเอาสักร้อยสามสิบห้าแล้วกัน มีมีเหมือนใครไหมมีเหมือนใครไหมจะได้เปลี่ยน
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่เหมือนนะอ่าอันนี้ไปเก็บก่อน อันนี้เก็บก่อนเข้าชั้นขอบคุณพี่เม้งนะครับ และเงินที่พี่เม้งให้มานั้นมีอยู่ทั้งหมดทั้งสิน อืม หนึ่งร้อย โอ้โหมีเหรียญมีเหรียญ
แดงเขียวอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มี
ไม่มี ยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
นึงนะ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสาม
กูได้เย้ อ้าวเดี๋ยวครูสละสิทธิ์ให้ลำดับถัดไปแล้วกัน ใครเป็นลำดับถัดไป
อีกแล้ว
อ้าวตองได้โอ้โห เห็นไหมเจ้าแม่ตอง
โปรยทานก็ได้เยอะสุดปะ
เออ
ไม่ งั้นหวยที่จะซื้อขอให้มันถูก
เอออ้าว
จะได้มากกว่าสองพัน
พี่เม้งครับมอบให้ตองนะครับตองทอยทายว่าเท่าไหร่
ร้อยสามสิบหกบาท
อ่าขอบคุณพี่เม้งครับผม โอเค <laughs> หมาหนึ่งใช่ไหมตองเพื่อนรักดิตองเพื่อนรัก
ร้อยหนึ่งเลยเอามา
อ่าขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ส่งของมาร่วมกับเรานะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เม้งด้วยนะครับผมตรึมตรึมตรึม